บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นบริษัทในเครือซัมซุงซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก สุดยอดแบรนด์อันดับหนึ่งที่มีความสำคัญต่อผู้บริโภคมากที่สุดในโลก ในปัจจุบันซัมซุงมีมูลค่าแบรนด์หรือ brand value สูงถึง 2.94 ล้านล้านบาท สินทรัพย์รวมมากกว่า 25.57 ล้านล้านบาทซัมซุงมีบริษัทในกลุ่มธุรกิจต่างๆ ถึง 26 บริษัท ดำเนินการอยู่ใน 89 ประเทศทั่วโลก มีพนักงานกว่า 490,000 คน และมีรายได้ในปี 2561 สูงถึง 11.23 ล้านล้านบาท เครือซัมซุงแบ่งกลุ่มธุรกิจ 3 กลุ่มธุรกิจได้แก่ กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มบริการด้านการเงิน และกลุ่มอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการ Samsung Life Insurance จัดตั้งและจดทะเบียนเป็นบริษัทที่ 7 ของประเทศเกาหลี เริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 โดยทุนจดทะเบียนสูงถึง 100 ล้านวอน มีจำนวนลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจมากกว่า 8 ล้านกรมธรรม์และยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Samsung Electronics โดยถือหุ้นสูงถึง 25% ปัจจุบัน ซัมซุงประกันชีวิตครองส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง 23% มีสินทรัพย์สูงถึง 8.4 ล้านล้านบาท มีรายได้รวม 9.3 แสนล้านบาท รายได้สุทธิมากกว่า 50,000 ล้านบาท ซัมซุงประกันชีวิตประกอบธุรกิจด้านการประกันชีวิตในต่างประเทศแล้ว 6 ประเทศ และมีแผนขยายธุรกิจเพิ่มเติมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้อีกหลายประเทศ ในปี 2540 บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้ถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทย จากการร่วมทุนระหว่างยักษ์ใหญ่ของไทย ได้แก่เครือสหพัฒน์ผสานประสบการณ์ระดับสากลของ Samsung Life Insurance โดยใช้ชื่อบริษัทว่าไทยซัมซุงประกันชีวิตในปี 2564 ได้เปลี่ยนชื่อและจดทะเบียนเป็นบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัด มหาชน เพื่อเพิ่มภาพลักษณ์ขององค์กรให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น และเพื่อเตรียมพร้อมในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มตัว โดยมีทุนจดทะเบียนสูงถึง 3,200 ล้านบาท มีมูลค่าสินทรัพย์รวมสูงถึง 16,022 ล้านบาท และมีอัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนสูงถึง 274% ซัมซุงประกันชีวิตให้ความสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตของลูกค้า และเรายังมุ่งมั่นพัฒนาทั้งทางด้านการดำเนินธุรกิจ ด้านช่องทางจัดจำหน่าย ด้านการบริการ และด้านผลิตภัณฑ์ อย่างต่อเนื่องต่อไปซัมซุงประกันชีวิต อีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ